สาบายดีพบกับท่องเที่ยวเมืองลาวทุกสถานที่หมู่เกาะซีพันดอนจำปัสสักลาวใต้มาหอดปัจจุบันนี้ยังคงหักษาความงามแบบปฐมประทานไว้และเต็มไปด้วยความประทับใจกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยมในปัจจุบันนี้โดยสะพาอแมนวังปลาขาทรงเป็นปลาที่หายากในประเทศลาว ก่อนจะไปหรับชมประวัติความเป็นมาของปลาคาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปลาคาเป็นปลาที่เหลี่ยงลูกโดยน้ำนมหายใจด้วยปอดเป็นปลาตระกูลเดี่ยวกับปลาวานที่อยู่ทะเลน้ำเข้มมีนมสองเต่ามีอวัยวะเพศเหมือนกับมนุษย์สองปีใดออกลูกเ่วหนึ่งระยะในการถือผ้าดนทงสง1เเดือนจึงโคอด ต้นโตเป็นสีดาเบเอาไปทัวโตและมีความยาวหนาสองเมตรหาิเมื่อขอดจากทองแม่ไม่ใหม่มีความยาว90ซมติเมตรมีอายุยืนประมาณ30 40ีปีปากขาเป็นปาทีฮับผูไวแต่เป็นปาทีตายง่ายบบสามารถเลื่อนใหญ่จากแหงนี้ไปสู่แหงอื่นได้ เป็นปลาที่ช่วยเหลือคนเห่าในเวลาเฮือลมหรือจมหนำด้วยการฮักษาบองให้ปลาอื่นมาทำลายด้วยวิธีเอาหัวดุนซุกคนเห่าให้ได้รับควมปลอดภัยจนทองแคมตาฟังแม่น้ำจึงปล่อยปลาหย่อนปลา,า,าคามีบุญคุณต่อคนเหา่าประชาชนชาวเมืองโค้งบรรดาเผามีความหักและห่วงแห้นปลาคานับ ตั้งแต่สมัยปูญาตาใหญ่ตลอดหอดจนทั้งปัจจุบันนี้ป้าขาพักอาเศยอย่วัังน้ำเลิกบนไซายน้ำไลบอ่อแห้งเขตไต้คันลีผีหรือค้นผ้าแพ่งคือหางดอนคอนหางดอนสะดำและเวิ์นขามซึ่งเป็นแรล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ด้วยมูปานานาสนิทหลและเป็นดิน,ดนแดนไต้สุดของชายแดนลาวกัมพูชา ของเมืองโค้งแขวงจำปัสสักและของประเทศลาวเฮาเทิงยามฤดูฝนนำของเต็มตาฟังฟงป่าค้าจะเคลื่อนใหญ่ขึ้นไปทึงกล่องสมพมิตรแต่บ่อ่องขึ้นเนื้อคันลีพีหรือสมพมิตรและบอ่อเข่าหูหนาม้ายค้อนพระเพ่งมีบางส่วนฤดูฝนฟงป่าค้าจะเคลื่อนใหญ่เขา่าซูแม่นามเซกองเซกมานและ ผู้ห่วยกะเลี้ยงเพื่อสอกหาปลาเป็นอาหารเมื่อนำคลองลดหน่อยถอยลงก็เคลื่อนใหญ่กับสู่ทินเดิมแต่สมัยก่อนปลาคาที่อาศัยอยู่วังนำเลิกดังกล่าวนั้นมีจำนวนล่วงลายมูหรือฟงหนึ่งบอ่อตำกัวเศร้าห้าสีสิบโต แต่ในปัจจุบันนี้ยังคงเหลือแต่เพียงสาวกวโตเนื่องจากในฮับพลนกระทบจากการทิมระเบิดเพื่อเอาป่าผืนเมืองไปขายเป็นสินค้าของปรชาสนกัมปูเจียจำนวนหนึ่งแมนตายย่อนือกมองของพ่อแมป่ปชาสนบอนปลา,า้าพักอาศัยูโดยบรเจตนาหรือเขาเจ้าไซมองเพื่อเอาป่าผืนเมือง ดังนั้นพรรคและรัฐบาลแห่งโซโปโปลาวได้ถือว่าปลาคาร์เป็นปลาที่หายากและแพร่พันธุ์ได้ยาจึงเป็นสัตว์ที่ห่วงหามประเภทหนึ่งและได้ออกดำลัดเลขที่118ทับ1โดยห้ามจับปลากินปลาไปขายและปลาไปเลี้ยงเพื่อให้ปลาคาร์มีโอกาสแพร่พันธุ์และยืนยงคงตัวอยู่เคียงคู่กับศาล์ลาวตลอดไป ปลาค้านอกจากเป็นสัตว์ที่สวยคนแล้วยังสวยศอกป้าหน่อยพ่นขืนให้นกซีดากินเป็นอาหารอีกด้วยเมื่อเห้านั่งสังเกตบ่งก็จะเห็นได้เมื่อฟุ้งนกซีดาบินเพื่อสอกหาอาหารบ่อใดตามความต้องการแล้วก็พร้อมพากันบินเจิดเจยสู่วังน้ำเลิฟ และเลียบตามหาใต้ไก่กับบริเวณปลาขาอาศัยอยู่นกซีดาจะพากันห่องประสานเสียงกันและเจิดเจยวนเวียนไปมาเมื่อสังเกตเบื้องล้วคือจังววาห่องอ่อนว่อนเพราะอาหารจากปลาคารฟูงปลาคาได้มองเห็นและได้ยินเสียงห่องอ่อนว่อนอย่างสนั่นเนืองอยู่เส้นนั้นจึงได้พรมกันซอกจับปลาหน่อยปลาซอยเมื่อได แล้วก็ฟูหัวขึ้นพร้อมกับผื่นป้าขึ้นสูเบืองบนหน้านา้ำนกซีดามองเห็นก็บินเจ,เจเิดแสวขาบเอาป้าไปกินอยู่หาดทรายเมื่อนกซีดาิีมนำส้ำลันในการกินอาหารแล้วก็พากันพักพอยู่ตามหาดทรายนั้นส่วนฟูงป้าคาก็หยุดเร้าการสอกหาป้าพุติ กาควมหักระหว่างปลาคาและนกซีดาได้มีการพัวพันสวยเลือดเ่ิงกันและกันโอนมีเรืองเล่าขานสืบต่อกันมาว่าศาสตร์ปางกรปลาคาและนกซีดาเป็นมนุษย์และเป็นสามีภรรยากันเป็นบุตรของกษัตริย์เมืองซวงแขวงหลวงพอบางมีนามว่าแถวาคานางซีดาทั้งสองได้อภิเษกสมรสแต่งงานกันใหม่ๆ ก็ถือไพ่ส่งข้ามจากต่างศาสตร์มาหกห้านจะเข้นขาหลางพานมดเสือกัดซัดจึงหับสังให้เสนาอาหมาตกลงแตงเหื่อแพร่โดยมีจุดประสงค์ให้เท้าวคาเป๊ะผู้เป็นบุตรและนางซีดาเป็นเซไปนี้ไปให้ผนจากการเข้นขาของสัตููด้วยความหักและความห่วงใหญ่ของเท้าวคาได้เกิดมาเป็นฟาคา ส่วนว่านางซีดาก็ได้เกิดมาเป็นนกซีดาตว,วัดความเป็นมาของปลาคาก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปขอขอบใจ